คนจะป่วยตายกันหมดอยู่แล้วยังห่วงหาเงินกันอีกอยู่เหรอมันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษใบเดียวรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษใบเดียวแล้วค่าแมสล่ะฟรีเหรอเจลล่ะแอลกอฮอล์ล่ะฟรีเหรอไหนจะค่าตรวจอีกฟรีเหรอ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นในช่วงวิกฤตนี้ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงลองทำตามนี้ดูหนึ่งลองขายของที่ตนเองเคยซื้อทิ้งซื้อขว้างกันก่อนเลยเคยอยากได้ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้กระเป๋าสิบใบยี่สิบใบเก็บไว้ทำอะไรขายไปไม่ต้องอายไม่ต้องสะสมคำว่าของมันต้องมีมันไม่มีประโยชน์การมีสิ่งของเยอะๆไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราจะดีขึ้นการสะสมมันเป็นความทุกข์มันเป็นภาระชื่นชมได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องครอบครองมันไปซะทั้งหมดไม่รู้จะทำอะไรเอาง่ายๆถ้าอยากขายของไม่เคยขายไม่เคยพูดไม่เป็นไรลองดูหลวงพี่เคยเห็นบางคนที่เขาโพสต์ด่ากันว่ากันโพสต์เสียดสีกันเอาเรื่องแย่ๆของตนเองเอาเรื่องไม่ดีในครอบครัวมาระบายให้คนอื่นฟังหลวงพี่ยังคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะทำยากกว่าการโพสต์ขายของเสียอีกเราเอาเวลาที่ดูข่าวแย่ๆเอาเวลาที่เราโพสต์ด่าคนอื่นมาทำประโยชน์ให้กับตนเองและครอบครัวจะดีกว่าส่วนใครจะทำผิดทำถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเอาให้มันผ่านพ้นจุดนี้ไปเสียก่อนลองขายการบริการดูสิโยมโยมเห็นข่าวไหมคนขับไลน์แมนสิบห้าวันเขาได้เงินไป ห้าหมื่น กว่าบาทเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่แล้วบริษัทรับส่งอาหารต่างๆมียอดการสั่งซื้อโตขึ้นเป็นเท่าตัวนะบางคนรับพ่นยาแอลกอฮอล์ตารางเมตรละหกบาทเริ่มต้นจากการซื้อเครื่องมาพ่นบ้านของตนเองซื้อชุดมาพอพ่นบ้านของตนเองเสร็จต่อยอดโดยการเอาไปพ่นบ้านของคนอื่นได้อีกเด็กๆก็ยังขาดพี่เลี้ยงต้นไม้ก็ยังจำเป็นจะต้องมีคนมาตัดเวลาปวดเมื่อยก็ยังจะต้องเรียกคนมานวดตอนนี้ไม่เปิด car care เขาก็ยังวิ่งล้างรถกันตามบ้านเลยเอาราคาไม่ต้องมาตรฐานหรอกเอาให้อยู่กันได้ก่อนเขาโอเคเราโอเคก็จบชั่วโมงนี้ของกินน่าจะพอช่วยเราได้เขาไม่กินข้าวที่ร้านแล้วเขาไปกินข้าวที่ไหนกันของที่เขาซื้อตุนกันเอาไว้เหรอนั่น สามสี่ วันก็หมดแล้วบางคนซื้อมาตุนกินหมดตั้งแต่วันแรกแล้วเอาง่ายๆโยมไม่สังเกตเหรอตั้งแต่ COVID มาเพื่อนที่เรารู้จักแม้กระทั่งตัวเราเองมันอ้วนขึ้นหรือผอมลงเริ่มต้นจากการขายของในหมู่บ้านก่อนเลย add ไลน์กลุ่มก่อนเลยกาแฟชงไปน้ำส้มปั่นไปน้ำพริกตำไปสลงสลัดจัดผักทำไปหมูทอดบ้างอะไรบ้างไม่ต้องไปคิดไกลมากไม่ต้องลึกไม่ต้องยิ่งใหญ่เหมือนกับคนอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนค่อยๆหาวิธีพัฒนาไปเรื่อยๆพอบางคนเขาเห็นโพสต์ของเราเห็นความตั้งใจเห็นความพยายามเดี๋ยวเขาก็ช่วยซื้อไม่ซื้อกินเองเขาก็ซื้อไปฝากคนอื่นบางทีเขาก็ซื้อไปฝากเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลไม่ทันดีกว่าไม่ทำบางคนกลัวที่จะขายของออนไลน์คิดว่ามันช้าไปบางคนบอกว่า Facebook ปิดกั้นการมองเห็นบ้างทำมาหากินลำบากไม่จริงหรอกโยมปัญหาคือเราอะไม่เคยลองทำอะไรจริงๆจังๆสักทีทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันทำได้หรือไม่ได้ทุกวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเอาสิ่งที่เราถนัดพูดออกมาขายออกมาเขาจะได้รู้ว่าเรามีของดีถ้าเราไม่พูดเราไม่คุยและเขาจะรู้ได้ยังไง ว่าเรามีของดีใหม่ๆหลวงพี่ก็อายตอนถ่ายวิดีโอไม่กล้าหรอกยิ่งเป็นพระโดนคอมเมนต์บ้างโดนด่าบ้างโดนว่าบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่เคยสนใจเพราะหลวงพี่คิดอยู่อย่างเดียวว่าอยากจะมอบสิ่งดีๆมอบความรู้ให้กับคนอื่นบางคนเขาได้ข้อคิดจากเรานิดหน่อยข้อสองข้อก็ยังดีวิดีโอแรกที่ออกไปช่วง COVID หลายๆคนก็เริ่มเข้าใจและก็มีกำลังใจแต่ตื่นเต้นเพียงแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมนี่ก็ต้องคอยมากระตุ้นใหม่เรื่อยๆบางคนยังคอมเมนต์ว่าเลยคนจะป่วยตายกันหมดอยู่แล้วยังห่วงหาเงินกันอีกอยู่เหรอมันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษใบเดียวรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษใบเดียวแล้วค่าแมสล่ะฟรีเหรอเจลล่ะแอลกอฮอล์ล่ะฟรีเหรอไหนจะค่าตรวจอีกฟรีเหรอนั่งรถไปโรงพยาบาลล่ะแท็กซี่ล่ะฟรีเหรอถึงให้ประหยัดให้นั่งรถเมล์ไปก็ยังเสียเงินเลยแล้วนั่งติดกันก็ไม่ได้อีกต้องนั่งห่างกันสองเมตรเติมน้ำมันอีกล่ะใช้เศษกระดาษเหรอลงทะเบียนเยียวยารับเงิน ห้าพัน บาทล่ะค่าเน็ตไม่เติมเหรอบางคนก็ลงทะเบียนไม่ได้แล้วจะหาเงินที่ไหนหาเงินมาจากไหนไข่ไก่ใบละเท่าไหร่อาจจะมีบางอาชีพที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงข้าราชการพนักงานบริษัทใหญ่ๆที่เขายังคงได้รับเงินเดือนอยู่บางคน work from home บ้างแต่อย่าลืมนะลูกเขาไม่ได้ไปโรงเรียนนะอยู่ที่บ้านเด็กมันอยากกินนู่นกินนี่ห้ามได้หรือเปล่าห้ามไม่ได้เงินเดือนก็ยังไม่ออกแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะถ้าไม่ขายไม่บริการไม่พูดไม่สอนออกมาแล้วจะได้เงินมาได้ยังไงทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้าขายยำขายส้มตำลูกชิ้นปิ้งยังจะต้องโพสต์เลยต้องทำวิดีโอเลยย้ำอีกทีนะลูกไม่ต้องรอให้เก่งเหมือนกับใครอย่าคิดว่าตนเองยังไม่เก่งพอไม่ดีพอไม่ต้องรอให้สมบูรณ์ไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ทันดีกว่าไม่ทำเอาลองเอาอีกทีลองดูนะลูกส่วนหมอเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระเขาได้บางโรคดูแลตัวเองไปก่อนช่วยตนเองไปก่อนตอนนี้กักตัวเองดูแลตัวเองตามที่หมอขอร้องนะลูกลำพังตอนนี้ผู้ป่วยปกติก็เยอะอยู่แล้วไปเจอ COVID อีกทำงานแทบไม่ได้พักกันเลยมีสิ่งดีๆก็นำไปมอบเป็นกำลังใจให้กับหมอของกินน้ำดื่มอุปกรณ์แมสชุดถุงมือดูส่งไปช่วยเอาแม้กระทั่งบางคนหลวงพี่เห็นเขาเย็บแมสเองให้เพื่อนเย็บบ้างนำไปมอบให้หมอบ้างนำไปถวายพระบ้างถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆมันยิ่งใหญ่มากนะลูกสำหรับพวกเขาหลวงพี่มั่นใจและขอยืนยันคำเดิมจนวันตายว่าประเทศไทยของเราดีที่สุดแล้วเมตตากันที่สุดแล้วตอนที่พี่ตูนวิ่งดูน้ำใจคนไทยสิจะบ้าเหรอคนวิ่งคนเดียวได้ตังค์ตั้งเป็นพันล้านบนโลกใบนี้ใครทำได้บ้างหลายๆคนตอนนี้ขนาดตนเองยังไม่ค่อยจะมีเงินเลยยังอุตส่าห์ร่วมทำบุญบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์เลยพวกเราก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดก่อนช่วยกันเริ่มต้นจากครอบครัวเราสร้างมาตรการควบคุมโรคระบาดมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นก็อย่าทะเลาะกันอย่างหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสียใส่กันช่วยกันทำมาหากินทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะลูกหลวงพี่เองก็รู้ว่าช่วงนี้สถานการณ์มันแย่มากๆก็ได้พยายามคิดหาทางช่วยเหลือญาติโยมทุกคนเท่าที่จะทำได้บริจาคเงินบ้างให้คนช่วยซื้อของจากลูกศิษย์บ้างให้ธรรมะบ้างให้กำลังใจบ้างให้ความรู้ไป นำสวดมนต์ตอนเย็นจำไว้นะลูกข่าวไม่ต้องไปดูอะไรเยอะแยะมากมายมันเครียดจริงปลอมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเปลี่ยนไปเสพความรู้แทนดูสิ่งที่มีคุณค่าแทนดูสิ่งที่เจริญหูเจริญตาเอาเริ่มต้นกันใหม่ลองเริ่มสิ่งใหม่ๆกันเลยนะลูกอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะลูกพักผ่อนให้เพียงพอใส่แมสกินร้อนช้อนตนเองล้างมือด้วยสบู่นะลูกสาธุ ที่หลวงพี่ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อไวรัส COVID สิบเก้า เลยเพราะตัวหลวงพี่เองไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์เหมือนกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงจึงเกรงว่าถ้าให้ข้อมูลไปเดี๋ยวญาติโยมจะสับสนในการปฏิบัติตนแต่หลวงพี่ขอมอบความรู้ที่หลวงพี่มีอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตให้อยู่รอดแก่ญาติโยมนอกเหนือจากธรรมะที่ให้เป็นประจำอยู่แล้วในช่วงวิกฤตนี้และอาจจะเกิดอาชีพใหม่ขึ้นได้โดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งเป็นหนทางที่จะทำให้ใครบางคนหลุดพ้นจากความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ สาธุ